บทที่ 1243 ชูชูกลายเป็นอมตะตามทฤษฎีแล้วเถาหัวแต่ละกลีบแสดงถึงเต่าเป็นเพียงว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของจูจูยังอ่อนแอมากและเขาไม่ได้สัมผัสกับดาวเลยดาวหัวปัจจุบันเป็นเพียงแก่นแท้ที่แตกสลายอย่างแท้จริงกลีบนับพันดอกไม้นับพันที่มี พลังอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งโจมตีอวตารของสวรรค์อย่างท่วมท้นฐานการเพาะปลูกของแทงกูอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรการโจรกรรมดังนั้นความแข็งแกร่งของชาติแห่งสวรรค์นี้ก็อยู่ในอาณาจักรนี้เช่นกันแต่ภายใต้ การโจมตีของดาวหัวแม้แต่สวรรค์ก็มีรอยแตกบางส่วนในร่างกายมีรอยแตกในร่างกายของอวตารเทียนดาวแต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาพลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุออกมาจากร่างกายของเขาและกลีบดอกไม้ก็บินหนี จากนั้นเขาก็รีบไปที่แทงกูด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากและปรากฏตัวต่อหน้าแทงกูในทันทีก่อนที่แทงกูจะตอบสนองร่างกายของเขาถูกตีนอกจากนี้ยังมีรอยแตกในร่างกายของเธอเธอรีบระดมกำลังเจนยูอันเพื่อเซ่ มาแซมอาการบาดเจ็บในร่างกายของเธออย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บของเธอรุนแรงเกินไปและไม่สามารถซ่อมแซมได้ในเวลาอันสั้นเธอรีบกินยารักษาทันใดนั้นร่างกายก็ถอยกลับกลีบดอกไม้ที่อยู่ไกลออกไปบินกลับอย่างรวดเร็วและด้า ในหน้าของเธอพวกมันรวมกันเป็นดอกไม้อีกครั้งดาวหัวยืนอยู่ข้างหน้าเธอปกป้องเธอและต่อต้านการโจมตีของอวตารของเทียนดาวชั่วคราวเต่าแห่งสวรรค์ช่างแข็งแกร่งเสียนี่กระไรแทงกูขมวดคิ้วเล็กน้อยตอนนี้เธอได้รับ บาดเจ็บเธอไม่ใช่ร่างปีศาจความเร็วในการรักษาของเธอช้ามากและหากเธอยังคงต่อสู้ต่อไปเธอจะได้รับบาดเจ็บหนักขึ้นเรื่อยๆและเป็นการยากที่จะเอาชนะอวตารแห่งสวรรค์ในเวลานี้เธอได้กระตุ้นช้างทั้งสี่แห่งสวรรค์และปะทะ พีในเลือดกองกำลังทั้งสี่ปรากฏขึ้นที่ด้านบนของศีรษะภาพลวงตาของสัตว์มงคลทั้งสี่ปรากฏขึ้นมังกรฟีนิกซ์ยูนิคอร์นเต่าด้วยการปรากฏตัวของภาพลวงตาของสัตว์มงคลทั้งสี่ลมหายใจของแทงกูเพิ่มขึ้นในทันทีในขณะนี้ พลังของเธอเหนือกว่าแดนสวรรค์โดยถือดาบชั่วร้ายในมือของดาบเจิ้นซี่แสงดาบยาว100เมตรได้ปะทุขึ้นและแสงดาบก็ตกลงมาจากฟากฟ้าและฟันเข้าหาร่างของเต๋าแห่งสวรรค์ร่างของอวตารเทียนดาวถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนในทัน ทีเมื่อแทงกูคิดว่าอวตารของเทียนดาวถูกทำลายร่างกายของอวตารของเทียนดาวก็ถูกเปลี่ยนโฉมใหม่อีกครั้งแข็งแกร่งจริงๆแม้แต่แทงกูก็ไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆต่อมาเธอเริ่มการโจมตีที่รุนแรงที่สุดและต่อสู้อย่างดุเดือดกับอวตารของเทียนดาวในพื้นที่ที่ไม่รู้จักนี้เธอมีดาวหัวและเลือดของสัตว์มงคลทั้งสี่เธอได้รับพลังของสัตว์มงคลทั้งสี่ด้วยการเพิ่มศิลปะช้างสี่สวรรค์และโลกความแข็งแกร่งของเธอเพิ่มขึ้นเป็น 2A ถ้าแต่ถึงกระนั้นเธอก็แทบจะไม่ผูกพันกับการจุติของเต๋าแห่งสวรรค์ ในช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าและกระแทก อีกครั้งที่โลกพังทลายพลังอันทรงพลังแผ่ขยายและทุกสิ่งรอบตัวถูกทำลายแท้งกูยังคงถอยหลังปรากฏอยู่ไกลๆเข็มสีดำ81เข็มก็ปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเธอ81เข็มแห่งการสูญพันธุ์โจมตีกวาดท้องฟ้าและปกคลุมโลก11เข็มโจมตีร่างกายของเทียนดาวหัวและร่างของเทียน DAO อวาธาก็ระเบิดขึ้นทันทีกลายเป็นเส้นและคำพูดที่ผิดปกติเส้นและคำเหล่านี้หายไปในเมฆบนท้องฟ้าทันทีหลังจากนั้นเมฆบนท้องฟ้าก็สลายไปโทออก เมื่อเมฆลักทรัพย์จางหายไปแสงห้าสีก็ส่องลงมาจากท้องฟ้ารังสีแสงห้าสีที่ห่อหุ้มแทงกูรังสีทั้งห้าสีมีพลังวิเศษบาดแผลบนร่างกายของเธอหายเป็นปกติในทันทีและในขณะเดียวกันแก่นแท้ในร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปวะ วิวัฒนาการมาจากแก่นแท้ของพลังอมตะในระยะไกลผู้พิทักษ์เห็นว่าแทงกูรอดจากภัยพิบัติและเข้าสู่ระดับอมตะเธอยังมีรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้าที่สวยงามของเธอมันแรงจริงๆนี่ยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขของผนึกสวรรค์ ถ้าไม่มีผนึกสวรรค์ความแข็งแกร่งของเธอในช่วงเวลาที่ทำงานหนักนี้อาจถึงระดับ 36 ของแดนสวรรค์และเธอกำลังจะตีพระเจ้ามันหายไปแล้วแทงกูแข็งแกร่งมากและสามีของเธอยิ่งท้าทายสวรรค์มากขึ้นเป็นคู่จริงๆผู้พิทักษ์ไม่ได้คาดหวังว่าแทงกูจะรอดจากภัยพิบัติได้อย่างง่ายดายในขณะนี้แก่นแท้ของแทงกูกำลังเปลี่ยนไปเธอถูกปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีและร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปด้วยวิวัฒนาการจากร่างมนุษย์ แซไปสู่ร่างกายอมตะฉากนี้กินเวลา3วัน3วันต่อมาแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีก็สลายไปและแทงกูก็เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ตอนนี้เธอได้กลายเป็นนางฟ้าและอาณาจักรของเธออยู่ในชั้นแรกกขอ องค์แดนสวรรค์เธอหยุดฝึกฝนกระตุ้นจิตใจของเธอร่างกายของเธอเต็มไปด้วยพลังงานอมตะและใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แสดงความตื่นเต้นในที่สุดฉันก็กลายเป็นอมตะตอนนี้ฉันสามารถช่วยเจียงเช่นได้แล้วเจียงเช่นแก้ไขความทุกข์ ยากครั้งที่สองของมนุษยชาติด้วยตัวเองฉันไม่รู้ว่าความทุกข์ยากครั้งที่สามได้เกิดขึ้นแล้วหรือยังจู่ๆฝึกฝนที่นี่มาเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามผู้พิทักษ์บอกกับเธอว่าเธอฝึกฝนเกี่ยวกับรูปแบบเวลาและเวลาในการฝึกฝนนั้นแตกต่างจากโลกภายนอกยิ้มเขาพูดฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นอมตะในช่วงเวลาสั้นๆที่คุณสามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติอันน่าสะพรึงโงก ลัวของผู้ฝึกฝนได้อย่างง่ายดายและฆ่าชาติของเต๋าแห่งสวรรค์ได้อย่างง่ายดายมันเป็นพี่สาวของฉันที่สอนฉันมาอย่างดี ทางจู่ๆไม่ได้หยิ่งผยองเลยและพูดอย่างสุภาพว่า ถ้าไม่ใช่เพราะคำแนะนำอย่างระมัดระวังของพี่สาวฉัน ฉันคงไม่ได้ปลูกฝังธรรมที่น่าสะพรึงกลัวของสวรรค์และโลก และฉันจะไม่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ดีมาก ผู้พิทักษ์ยิ้มทางจู่ๆถามว่า ยังไงก็ตามน้องสาวสถานการณ์บนโลกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างภัยพิบัติครั้งที่3เกิดขึ้นแล้วและข้าอยู่อย่างสันโดษมากี่ปีแล้วผู้พิทักษ์ยิ้มเบาๆแล้วกล่าวว่าภัยพิบัติที่3ของโลกยังไม่เกิดขึ้นมันจะใช้เวลานานก ว่าจะปรากฏและทุกอย่างบนโลกใบนี้เรียบร้อยดีคุณได้ฝึกฝนเกี่ยวกับการก่อตัวของเวลามาหลายปีแล้วแต่โลกภายนอกได้ผ่านไปเพียง6ปีซึ่งไม่นานเกินไปเมื่อได้ยินดังนั้นชูชูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกตอนนี้ฉันกลายเป็นอมตะแล้วฉันสามารถช่วยเจียงเช่นได้ฉันสามารถออกจากที่นี่ตอนนี้ได้ไหมด้วยความโหยหาบนใบหน้าของจูจูเธออยากจะจากไปและต้องการไปที่เอิร์ธเพื่อพบเจียงเช่นเมื่อนับดูตอนนี้ลูกสาวของฉันเกือบจะเป็นผู้ใหญ่แล้วและ เธอควรจะโตขึ้นและกลายเป็นสาวงามที่ยิ่งใหญ่ดูเหมือนผู้พิทักษ์เห็นความคิดของแทงกูแล้วกล่าวว่าเจียงเช่นไม่ได้อยู่บนโลกแล้ว จูจูประหลาดใจและถามว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่บนโลกคุณจะไปไหนผู้พิทักษ์ เล่าว่าต้องใช้เวลาสักระยะก่อนที่ความทุกข์ยากครั้งที่3ของโลกจะปรากฏขึ้นและเจียงเช่นออกจากโลกและไปที่โลกปีศาจเพื่อสัมผัสเขาต้องการที่จะเข้าสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นก่อนที่ความทุกข์ยากครั้งที่3จะมาถึงโลกปีศาจ จูจูมีความสงสัยในการแสดงออกของเขาผู้พิทักษ์ยังกล่าวสั้นๆเกี่ยวกับ Demon World หลังจากฟังเรื่องนี้ชูชูก็รู้ว่าอาณาจักรปีศาจเป็นหนึ่งใน7อาณาจักรในจักรวาลนี้และโลกก็เคยเป็นหนึ่งใน7อาณาจักรของอาณาจักรมนุษย์และยังเป็นผู้นำของอาณาจักรทั้ง7ด้วยพี่สาวฉันอยากไปโลกอสูรคุณส่งฉันไปที่นั่นได้ไหมชูชูมองผู้พิทักษ์อย่างกระตือรือร้นเธอกังวลว่าเจียงเช่นกำลังตกอยู่ในอันตรายในโลกปีศาจเพราะนี่คือหนึ่ง ใน7อาณาจักรและความเข้มแข็งก็เหมือนเมฆย้อนกลับไปตอนนั้นโลกอสูรได้รุกรานโลกแต่กลับทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายอย่างน่าสยดสยอง บทที่ 1244 จากโลกปีศาจข้อผิดจู่ๆกังวลเกี่ยวกับเจียงเช่นเธอต้องการไปที่โลกปีศาจเพราะเมื่อผู้พิทักษ์บอกเธอเกี่ยวกับโลกมารเขายังกล่าวด้วยว่าเจียงเฉินนำทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาบนโลกนี้เข้าไปในคฤหาสน์อมตะและตอนนี้เธอกลับมาบนโลกแล้ว เธอไม่มีญาติแทนที่จะกลับสู่โลกไปที่เดมอนเรียมดีกว่าอย่างไรก็ตามผู้พิทักษ์ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่า จู่ๆแม้ว่าโลกจะค่อนข้างสงบสุขในขณะนี้แต่ไม่มีใครครอบงำโลกได้คุณเป็นภรรยาของเจียงเช่นและเจียงเช่นเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรมังกรหรือแดเกียหวางตอนนี้คุณควรกลับไปที่โลกและจัดการประเทศเหล่านี้เท่าที่ฉัน นรู้เอ็กเชิร์อิงรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วความแข็งแกร่งของเอ็กเชิร์อิงนั้นไม่แข็งแกร่งมากและเธอไม่มีอะไรจะทำเมื่อสร้างปัญหาอย่างแรงกล้าแต่แทงกูพูดด้วยความลังเลบนใบหน้าของเขาฉันยังต้องการไปที่โลก ปีศาจฉันเป็นห่วงเจียงเช่นผู้พิทักษ์หยุดเล็กน้อยและพูดว่าอย่ากังวลเกี่ยวกับเจียงเช่นชะตากรรมของเขาแข็งแกร่งมากแม้ว่าชีวิตนี้จะมีความยากลำบากมากมายแต่เขาจะไม่ตายง่ายๆโอเคชูชูพยักหน้าเบาๆเนื่องจาก เป็นกรณีนี้หล่อนจะไม่ไปและจะอยู่บนโลกด้วยความอุ่นใจรอการกลับมาของเจียงเฉินเจียงเช่นไม่รู้ว่าจู่ๆได้ผ่านภัยพิบัติและเข้าสู่แดนสวรรค์แล้วในขณะนี้เจียงเช่นอยู่ในเดมอนเรียมในลูโอทาวเวอร์ในลูโอเฉิงในขณะนี้เขา ได้ปีนขึ้นไปบนหอคอยชั้น 5 แล้วหลังจากไปถึงชั้น 5 แล้วเขาก็ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากอย่างไรก็ตามมีสิ่งมีชีวิตมากมายรวมตัวกันที่ชั้น 5 ประมาณ 1,000 คนคนเหล่านี้พักอยู่ที่ชั้น 5 ชั่วคราววางแผนที่จะชาร์จแบตโต ตอรี่ขึ้นไปบนหอคอยอีกครั้งและปีนขึ้นไปที่ชั้น 9 ฉันทำไม่ได้แล้วเจียงเฉินนั่งในพื้นที่พักผ่อนบนชั้น 5 หยุดเล็กน้อยที่ดาวเฮงข้างๆเขาและพูดว่าฉันทนต่อแรงกดดันไม่ไหวแล้วฉันจะไปอย่าดาวเฮงกล่าวอย่าง ทันท่วงทีพี่เจียงคุณยังไม่ได้ใช้ขั้นต้านฟ้าและคุณยังไม่ได้ใช้พลังของกระดูกงูถ้าคุณใช้ขั้นต้านฟ้าและพลังของกระดูกงูอย่างน้อยคุณก็สามารถไปถึงชั้น 7 ได้ไม่จำเป็นเจียงเฉินไม่ได้วางแผนที่จะขึ้นไปไม่จำเป็นต้อง ไปหาผู้หญิงคนไหนมันไม่คุ้มค่าแม้ว่าหลัวปิงจะสวยงามแต่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรมากเจียงเช่นไม่ต้องการขึ้นไปมากเกินไปและดาวเฮงไม่สามารถช่วยได้ขณะนี้ชั้น 9 หลัวปิงนั่งอยู่ริมหน้าต่างและสาวใช้คนสวยรายงานคุณหนูคนที่ดิสนำมานั้นได้ ขึ้นไปที่ชั้น 5 แล้วแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมขึ้นมาโอ้หลูปิงขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามว่าตอนนี้บุคคลที่สูงที่สุดอยู่ที่ชั้น 5 ผู้คนหลายสิบคนปีนขึ้นไปที่ชั้น 8 แล้วและตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังชัย ตนที่ 9 หลูปิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพวกเขาทั้งหมดแยกย้ายกันไปกับฉันและนำลัทธิเต๋ามาให้เขา 2-3 คนหลายปีก่อนชายคนนั้นเชิญฉันขึ้นและสัตว์อื่นๆปล่อยให้พวกเขาจากไปใช่เมื่อได้รับคำสั่งแล้วสาวใช้ ก็ไปทำทันทีเจียงเฉินกำลังพักผ่อนอยู่บนชั้น5เขากำลังจะจากไปในเวลานี้สาวใช้แสนสวยก็มาปรากฏตัวต่อหน้าดาวเฮงก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วร้องออกมาอย่างเคารพ ดาวเฮงหลอดดาวเฮงหยุดเล็กน้อยเจียงเช่นบนเก้าอี้ข้างๆเขาเห็นฉากนี้และขมวดคิ้วเล็กน้อยพลังงานของดาวเฮงนี้มากเกินไปแม้แต่คนจากครอบครัวลูโอก็ยังดูมีความเคารพเมื่อพวกเขาเห็นมันสาวใช้ที่มีเสน่ห์กล่าวว่าขอ ผู้หญิงของฉันสั่งให้ฉันเชิญอาจารย์ดาวและลูกชายคนนี้ไปที่ชั้น9มีสิ่งมีชีวิตมากมายรวมตัวกันอยู่รอบๆและหลังจากได้ยินคำพูดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็เลิกทำไมใช่แล้วทำไมดาวเฮงหันกลับมาและมองดูสิ่งมีชีวิต ต่อที่ไม่เต็มใจเหล่านี้ทำไมคุณมีความคิดเห็นใหม่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อารมณ์เสียเมื่อเห็นดาวเฮงสิ่งมีชีวิตกระซิบ ช่างเป็นวัวตัวผู้ไม่ใช่เพราะมีอาจารย์ที่มีอำนาจแล้วมีอะไรดีดาวเฮงไม่สนใจคนรอบข้างเขาเดินไปทางเจียงเชนและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณเห็นไหมความงามลูโอบิงสังเกตเห็นคุณเราสามารถไปที่ชั้น9และดูลูโอบิงได้โดยตรงเจียงเช่นขมวดคิ้วอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาสามารถไปที่ชั้น9ได้โดยตรงเขาก็มีความสุขมากจากนั้นสาวใช้ก็แยกย้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆใน อคอยและพาเจียงเช่นและดาวเฮงไปที่ชั้น9สิ่งมีชีวิตทั้งหมดกระจัดกระจายและรวมตัวกันข้างนอกเฮ้น่าเสียดายฉันเกือบจะเห็นลูโอบิงและทั้งหมดเป็นเพราะดาวเฮงชายอ้วนคนนี้ SSH คุณอยากตายเงียบไว้เขาเป็นหลอด แห่งอาณาจักรปีศาจเขามีหญ้าชิ้นเล็กๆอยู่ในปากของเขาและเขาก็ดูถูกเหยียดหยามเขาปรากฏตัวที่ประตูและมองขึ้นไปที่ชั้น9ทันทีหลังจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไปในอากาศตรงไปยังชั้นที่9และเข้าทางหน้าต่างเมื่อ เขาเข้าไปจริงเช่นและดาวเฮงก็อยู่ที่ชั้น9เมื่อหลัวปิงเห็นดาวเฮงเธอลุกขึ้นทันเวลาขณะที่เธอกำลังจะทักทายเขาก็มีใครบางคนบินเข้ามาจากหน้าต่างเธอผงะเล็กน้อยและหันไปมองชายที่เข้ามาในชั้น9ชายคนนั้นสวมชุดคลุมสีขาวซึ่งดูเหมือนจะใหญ่กว่าหนึ่งขนาดและไม่พอดีกันคุณใบหน้าสวยของหลัวปิงแข็งค้างชายชุดขาวถือหญ้าในปากมุมปากยกขึ้นพร้อมรอยยิ้มคุณลั่วสวัสดีฉันชื่อเดวิลเมครายพูดจบก็เดินเข้ามาหา ออกไปจากมือหลัวปิงใบหน้าของลูโอบิงบูดบึ้งเธอเพิกเฉยต่อเดวิลไมครายและหันไปมองดาวเฮงและเจียงเช่นที่กำลังเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ อาจารย์ดาวเป็นผู้มาเยี่ยมที่หายากจริงๆทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่เสมอใบหน้าของดาวเฮงน่าเกลียดและเขาก็พูดว่า ทำไมฉันอายุมากไม่ไม่ไม่หลัวปิงเปลี่ยนทำนองของเขาทันทีใบหน้าของดาวเฮงดูดีขึ้นมากตอนนี้เขาดึงเจียงเช่นและพูดด้วยรอยยิ้มว่านี่คือพี่ชายคนโตของฉันเจียงเช่นพี่ใหญ่ลูโอบิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยยก อีชายคนโตของดาวเฮงคนนี้คือใครเขาเป็นลูกศิษย์ของเขาด้วยเหรอ ในขณะนี้เดวิลไมครายได้นั่งลงแล้วหยิบผลไม้จิตวิญญาณขึ้นมาบนโต๊ะและแทะมันขณะที่กินผลไม้ฝ่ายวิญญาณเขากล่าวว่าเจียงเฉินฉันรู้จักโลกมนุษย์บนโลกว่ากันว่าพวกเขาได้รับรางวัลที่หนึ่งบนโลกกู๊ดฟอร์จูนและเซ็กคัน กู๊ดฟอร์จูนก็เอาชนะโมลูโออัจฉริยะของ Underworld Clan ด้วยเมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเช่นอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเดวิลไมครายเขาเพิ่งมาที่โลกมารทำไมดูเหมือนหลายคนในโลกมารรู้จักเขาแม้แต่ดาวเฮงยังมองไปที่เดวิลไม รีอีกครั้งเดินไปนั่งตรงข้ามเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่ชายมันไม่ง่ายแม้แต่ที่รู้ที่มาของพี่ใหญ่เจียงฉันก็สัมผัสได้ถึงคลื่นในร่างกายของคุณแข็งแกร่งพลังปีศาจคุณมาจากโลกปีศาจเหรอฮ่าฮ่าเดวิลไมครายหัวเราะ และพูดว่าดีที่ดาวเฮงคุณสามารถมองผ่านแหล่งกำเนิดของฉันได้อย่างรวดเร็วเดวิลไมครายในโลกปีศาจด้านล่างตาของลูโอบิงอยู่ที่ 3A มองกลับไปกลับมาที่บุคคลเจียงเช่นจากเอิร์ธอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์เดวิลไมครายจอ จากโลกปีศาจการจะมาจากโลกปีศาจมาที่นี่ได้ต้องเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าจะไม่ใช่ก็ตามก็ยังมีพลังมหาศาลอยู่เบื้องหลังเขาดาวเฮงหลอดแห่งอาณาจักรปีศาจเกิดอะไรขึ้นวันนี้ทำไมสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดมากมายมาที่นี่ ลูโอบิงดูน่าสงสัย